เมื่อคุณกล้วย ท้าทายระบบ ด้วยการจะแต่งชุดกี่เพ้า
มีคนท้ามาไงว่าแบบเปิดหลอดกี่เพ้าดิจัดไปไม่เต็มหรอกมึงเชื่อกูไอหลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็มไอหลอดโง่ๆเนี่ยมันไม่มีทางเต็ม ท้าทายระบบแค่นี้เองน้อยแต่ <laughs> จริงวะเนี่ยสองพันห้าเลยนะเว้ยไหวชิวปะวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย กูถามจริง
เฮ้เฮ้วันทูวันทูวัน
ไอ้เหี้ยกูเหงื่อแตกจริงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเกือบครึ่งหลอดแล้วเนี่ยใจเย็นดิ
เอาไป
ถอน member มาตายโอ้ย ไอ้ เอ้ย ใครอีกเป็นวะ กูไม่ไหวละโอ้ย กูนี่ตอนนี้คือแบบ เปิด Shopee ได้แล้วพี่ปิดเกม โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ